สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวค่ะทาร์ตไข่นะคะ เป็นทาร์ตไข่ที่มีชื่อเสียงที่สุดในมาเก๊าค่ะ อันนี้ทัวร์เขาเล่าให้เราฟังว่าร้านนี้เป็นร้านที่ดังที่สุด ดังที่สุดในโลกเลยนะคะ ถ้าใครที่มามาเก๊าจะต้องมาชิมร้านนี้ค่ะ อ่า Lordstow ค่ะ ซึ่งอยู่ในเวเนเชียน เวเนเชียนคาสิโนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ อ่ากล่องนี้คือ อ่าเซตนี้คือจะมีหนึ่งหนึ่งโหลคือสิบสองชิ้นนะคะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญฮ่องกงค่ะ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็คือประมาณแปดร้อยบาทนะคะ นี่เรามาดูค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เรามาดูกล่องนะคะ กล่องนี้จะบรรจุหกชิ้นค่ะ
แปดร้อย
อืม นี่เห็นไหมคะ
ไม่ได้คิดไง
อ่า มาดูข้างในค่ะ
คิดแต่เป็นเหรียญ
มาดูข้างในค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือแบบว่าเพื่อทานไปแล้วชิ้นหนึ่งนะคะ จะเหลือห้าชิ้นนะคะ <laughs> ก็เลย มีแค่นี้นะคะ อ้าว เรามาชิมกันค่ะ ชิมกันค่ะ
เพื่อนทานไปแล้ว
<laughs> ดูดูค่ะ ดูค่ะ ดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ อ่า ดูเลยค่ะ รอบนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้กรอบๆนี่นะคะ ข้างในไข่เยิ้มๆอ่า เรามาชิมกันนะคะ อุ้ยหน้าตาน่าทานนะคะ เห็นไหมคะ อืม ชิมกันค่ะ อืม กรอบค่ะ กรอบ เป็นสัมผัสแรกที่แบบว่า the first impression นะคะ คือแบบว่า อร่อย ประทับใจ เพราะเราเราก็เคยกินทาร์ตไข่บ่อยๆนะคะ แต่ว่ารสสัมผัสครั้งแรกมันจะไม่เป็นแบบนี้ค่ะ มันจะมีกลิ่นคาวไข่ คือแบบว่าทำให้เราไม่อยากกินนะคะ อืม แต่นี่ไม่ มันจะเป็นกลิ่นหอมละมุน นุ่มนะคะ เนี่ย งามเอ๊ะ ที่ขำนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ กองเชียร์พาขำค่ะ อืม เห็นไหมคะ กรอบกรอบจริงๆค่ะ แป้งเขากรอบแล้วก็แป้งก็บางๆนะคะ ไข่นี่นุ่ม นุ่มพอดีเลยค่ะ นุ่มแล้วก็รสหวานหอม ไม่มีกลิ่นคาวไข่เลย ที่สำคัญคือ ไม่เละค่ะ คือแบบว่าไข่นี่นุ่มพอดี
晚安，各位贵宾，
ไม่เละเกินไปไม่แข็งเกินไป
这是长荣O P 零八八零六号前往台北的登机广播。
บางร้านที่เรากินนี่ไข่เนี่ยตัวเนี้ยนะคะ จะก็จะแข็ง
现在邀请座位在第五区的旅客登机，谢谢。
บางร้านก็จะเละ แต่นี่เขาพอดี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 เลยดูสิคะนี่เห็นไหมคะ ไม่ เยิ้ม
Good evening, ladies and gentlemen.
อื
This is the boarding announcement for E V A Airways V R eight seven six bound for Taipei.
ม อืมอร่อย ฟินมาก เพราะฉะนั้นใครที่มา เที่ยวมาเก๊า
Now we would like to invite passengers sitting in zone five to board the aircraft.
ถ้ามาไม่ ถึงร้านนี้นะ คะ Lordstow อยู่ในเวเนเชียนนะคะ
Thank you.
คือมาไม่ถึง
晚安，各位貴賓。
เขาดังระดับโลกเลยนะคะดังโด่งดังมาก
呢個係長榮O P 零八八零六號前往台北嘅登機廣播。
ใครมาก็ต้องมาซื้อคิวนี่ยาวแบบ
而家我哋邀請座位喺第五區域旅客登機，
รอหนึ่งชั่วโมงค่ะวันนี้ กว่าจะได้มานะคะ
多謝。
จัดไปนะคะ จัดไปห้ามพลาดห้ามลืมนะคะ ทาร์ตไข่ ลอร์ดสโต
นี่เดี๋ยวจะไม่ไหวแล้ว กินกินอิ่มคอขึ้น
อร่อยมาก
ขึ้นขึ้นบนแข่งกันคนเนาะ
ฟินมากค่ะ
เดี๋ยวละ
อร่อยเนาะ อร่อยเนาะ
อร่อยแต่ถ้าไม่แต่ถ้าร้อนอ่ะตอนที่เขาเอามาให้ใหม่ๆอ่ะผมกินเข้าไปอันนึงอ่ะอร่อยกว่านี้อีกนี่มันเย็นแล้วแสดงว่ามันไม่ถึงมาเก๊าถ้าอยากมาถึงมาเก๊าก็มากิน
โอ้โหอร่อยจริงอร่อยจัง อ่า
และร้านนี้โดยเฉพาะร้านอื่นห้าม
อ่า ลอร์ด ลอร์ดสโตนะคะ Lordstow'sBakery อยู่ใน อะไรนะ อยู่ในคาสิโน คาสิโนอะไรนะ
เวเนเชียนเวเนเชียน
เวนิสดังที่สุด เขาบอกว่าดังที่สุดแล้วก็อร่อยที่สุดในโลกเลยนะคะ ถ้าใครมามาเก๊าไม่มาร้านนี้ก็แสดงว่ามาไม่ถึงนะคะ เดี๋ยวอีกสองชิ้น
ได้สิบสองชิ้นทานไปแล้วหนึ่งค่ะ
ทานไปแล้วหนึ่งนะคะราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ
อยู่มาก
เหรียญฮ่องกงคะ
เป็นยังไง
วันนี้ทานทาร์ตไข่ที่มาเก๊าอร่อยมาก ไม่หวาน
ไม่หวานเหรอ
คือ
คาวไหม
ไม่คาว
ลายแล้วผมก็
แป้งมันเป็นยังไงคะ
ลายใหม่คือลายของโทรศัพท์
แป้งบางเนื้อนุ่ม ไข่ไม่คาว
เหรอกรอบใช่ไหม
กรอบน้อยกรอบนอกนุ่มในค่ะ
อืม
อร่อยนะคะ ทาน หลาย ๆคำก็จะหมดเลย
เออเออ
จุดทีละนิดนะคะ
แป้งมันกรอบใช่ไหม
ได้กรอบ
แล้วแล้วแล้ว
ละลายในปากเลย
ละลายในปาก แป้งน้อยใช่ไหมไข่เยอะ
ค่ะ ใช่ถูกต้อง
อืม